โอ้ยมีหลายมีรักไปค่ะ น่ะเห็นไหม เนี่ย ไปแสดงอะไรนะ แสดงอะไร
เอาเสียงเสียงเอาเสียงอย่างอื่นนะเสียงนกได้ไหม นก
ฉันบางทีฉันเข้านะ
เอาเสียงลิงเสียงลิงเสียงลิง
ลิงอะไร
ชะนีก็ได้อะชะนี
หัว
เด็กเต้นมันเนาะ แมวแมวแมว
อ่ะแมวแมวเนี่ย
แมวมาอะไรบริวาร
หมาหมาได้ไหมหมา
หมา
หมา
บริวาร